บางคนได้ยิน พระพุทธเจ้าท่านบอกนะว่า ไม่หวนคำนึงถึงอดีตนะไม่กังวลถึงอนาคต มีสติอยู่กับปัจจุบัน ฟังตรงนี้นะบางทีก็มักง่าย อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยนะไม่ทบทวน ว่าอดีตเป็นยังไง เราก็ไม่เห็น ความแตกต่างกับปัจจุบันไม่เห็นพัฒนาการของตัวเอง คำที่บอกว่าไม่หลงคำนึงคร่ำครวญ โหยหาอดีตอะไรนะ ไม่ใช่ไม่คิดถึงอดีต ถ้าเรามองอดีต ในมุมของการสะสมประสบการณ์ อันนั้นจำเป็นนะ เราจะเห็นว่าอดีตมันเป็นอย่างนี้มันเคยผิดพลาดอย่างนี้ เราจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกอะไรเงี้ย นี่ประโยชน์ของการคำนึงถึงอดีต ท่านไม่ได้ห้ามคิดถึงอดีตเพื่อการประเมินผลตัวเอง ที่ท่านห้ามก็คือห้ามฝันห้ามเพ้อห้ามเคลิ้มนะ ฝันใฝ่ถึงอดีตโอ้ตอนสมัยว่าก่อนบ้านเมืองดีมีความสุขมีความสงบนะ อยู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมู่บ้านเลย บ้านไม่ต้องมีรั้ว เพราะเพื่อนบ้านของเรานั่นแหละคือรั้วบ้านของเราแหมบ้านเมืองมันดีอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็เสียดายสิ่งเหล่านั้นผ่านไปหมดแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ต่างหากที่ท่านห้าม ไปคร่ำครวญเสียดายอาลัยอาวรณ์อดีต ท่านไม่ได้ห้ามการประเมินผลนะ เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะ ถ้าเรามองอดีต ในมุมของการเป็นบทเรียน หรือมองเพื่อให้เห็นพัฒนาการ ในปัจจุบันที่เชื่อมโยงมาจากอดีตอันนี้มีประโยชน์นะไม่ใช่ห้าม นี่อย่ามักง่ายว่าพระพุทธเจ้าห้ามคิดถึงอดีต ท่านไม่ให้โหยหาคร่ำครวญอาลัยอาวรณ์ เพราะมันเป็นของผ่านมาหมดแล้วเหมือนความฝันตื่นจากฝันทุกอย่างก็หมดไปแล้ว แต่ถ้าเรามองอดีตในแง่ที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ดี เราไม่เคยมีศีล เดี๋ยวนี้เราได้รักษาศีลแล้วนะ คิดแค่นี้สมาธิก็เกิดแล้วนะเป็นศีลานุสติขึ้นมาแล้ว เมื่อก่อนจิตเราไม่เคยสงบเลยวิ่งพล่านเป็นหมาบ้าตลอดวันตลอดคืน เดี๋ยวนี้จิตใจเราสงบมากขึ้นนะ คิดถึงอดีตอย่างนี้คิดดีนะ คิดได้คิดถูกคิดแล้วประเมินผล หรือเมื่อก่อนนี้เราเคยผิดพลาดนะเคยเป็นโจร เคยขายยาบ้าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันไม่ดี ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นทำความเดือดร้อนให้ตัวเอง คิดสรุปบทเรียนแล้วก็คิดว่าเราไม่ทำอีก อันนี้ดี